เราไปกันต่อเลยนะสำหรับขนมไทย รอบหน้าวันที่หนึ่งนะออกวันอาทิตย์สัญจรเชียงใหม่ ในวันนี้ใครได้โชคบ้างแม่ในวันนี้ใครได้สองเด้งในวันนี้ใครได้สองหนึ่งบ้างในวันนี้ใครได้แปดสามบ้างไหนขอรายงานตัวหน่อยครับ ขอขอเสียงคนที่มีโชคหน่อยครับก็คือว่างแล้วตอนนี้ก็คือ พูดคุยเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอยู่นะ เออ เราปล่อยก่อนเราได้เปรียบนะครับพวกที่ปล่อยที่หลังก็คือพวกที่จกเลขชาวบ้านนะครับเออ เพราะฉะนั้น เราปล่อยก่อนเราได้เปรียบนะครับเพราะว่า ผมผมปล่อยให้ก่อนนะครับสำหรับรอบที่แล้วผมปล่อยให้ตั้งแต่วันวันที่ห้านะผมปล่อยให้แล้วนะครับแล้วก็ ผมลงคลิปแรกด้วยนะครับให้ไปซื้อลอตเตอรี่สามแปดแปดสามนะครับก็ ดีใจมากวันนี้เพราะว่า ผมรอวันนี้มานานแล้วถึงมันจะไม่แตกสามตัวแต่แต่มันก็เข้าไอตัวที่ผมสั่งอัดแล้ววันนี้มันก็เข้าสามแปดแต่ว่าวันนี้ก็คือมันเข้าทั้งบนแล้วก็เข้าเข้าทั้งเหนือแล้วก็ทั้งใต้เนาะสำหรับสามแปดนะครับผมบอกเลยค่อนข้างที่จะแม่น เพราะว่ามันแม่นอย่างไรเพราะว่าเลขประจำวันค่อนข้างที่จะแม่นเพราะเห็นไหมครับเลขประจำวันของวันเสาร์เห็นไหมครับว่ามันเดินดีมากเลขประจำวันของวันเสาร์เห็นไหมครับเลขประจำวันออกสองมีสองแล้วก็ มี มีมีเจ็ด รอบนี้ก็ออกสองหนึ่งนะครับแล้วก็ออกเอ้ยพูดขออภัยไม่ใช่เจ็ด ออกแปดรอบนี้ออกสองสองหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ออกสามแปดก็เข้าบนล่างนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่รอบเดียวนะครับแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมา นี่วันศุกร์นะครับเลขประจำวัน ก็เข้าทั้ง สองทั้งสี่ผลออกศูนย์สี่สี่ กับสามสองเห็นไหมครับเข้ามาสองรอบแล้วส่วนประจำวันของวันอาทิตย์ที่จะไปสัญจรเนี่ย นี่ แล้วผมบอกเลยว่าผมให้ความเด่น ผมให้ความเด่นมันจะจับคู่กับตัวไหนผมให้ความเด่นไปที่ ไปที่ตัวนี้ครับหนึ่ง แล้วก็แปดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันชนเห็นไหมครับมันชนกับเลขกำลังวัน ซึ่งกำลังวันวันอาทิตย์มันจะมีหนึ่งกับแปดแล้วทำไมถึงให้หนึ่งกับแปดเพราะว่ารอบนี้รัฐบาลออกอะไร เพราะว่ารอบนี้รัฐบาลออกสองสองหนึ่งกับแปดสามหรืออีกออกสองสองหนึ่งกับ สามแปด มันก็ต้องเป็นไปได้นะครับที่ว่ารอบหน้าหนึ่งกับแปดน่าจะยังเหลืออยู่สักหนึ่งตัว แล้วอย่างที่ผมบอกว่าถ้า <coughs> คือตอนเนี้ย สัญจรเดี๋ยวเขียนก่อนนะ สัญจร ไหลเก้าครับ ถ้ามันไหลเก้าถ้าเราเอามาจับคู่กันมันก็จะได้หนึ่งเก้าครับ แล้วก็แปดเก้าครับมันก็จะได้หนึ่งเก้าอ่ะถูกแล้วครับมันจะได้หนึ่งเก้ากับแปดเก้าเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆแม่ๆชื่นชอบ ต้องรีบซื้อไว้เพราะมันเป็นเลขมงคลมันเป็นเลขดังด้วยสำหรับเลขแปดเก้าเก้าแปดแล้วก็หนึ่งเก้าผมไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกนะ แต่คือผมคือดูจากการวิเคราะห์นะเพราะว่ากำลังเวลาที่มันเด่นหนึ่งกับแปดเป็นไปได้ผมบอกเลยว่ามันมีโอกาสมาสูงมากหรือพี่ๆแม่ๆจะจับตามตัวมันเองก็ได้หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งสองมันเป็นไปได้หมดนะครับหนึ่งสองออกไปแล้วเพราะสัญจรเป็นไปได้ที่จะออกตัวเก่านะครับเพราะฉะนั้นนี่ อันนี้ก็คือ เขียนให้ก่อนแต่ยังไม่คัดประมาณนี้ครับสำหรับเลขสัญจรแล้วผมคิดว่าสัญจรอ่ะ เดี๋ยวผมขอขอดูวันอาทิตย์ว่า เลขอะไรมันเด่นนำมา ถ้าผมเดานะผมว่า เด่นนำนี่น่าจะเป็นหนึ่งหรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้ดูเนี่ยวันนี้มาคือมาวิเคราะห์สดๆยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูยังไม่อะไรแต่ผม ดูแล้วอ่ะหนึ่งกับแปดมันเด่นแต่มันไหลเก้าอยู่เพราะฉะนั้นจับคู่มันก็จะได้หนึ่งเก้ากับแปดเก้า หนึ่งเก้าเนี่ยมันมีโอกาสออกได้เหมือนกันเพราะมันยังไม่ออกนะครับเพราะว่าอย่าลืมสัญจรนะมันมันชอบมันมันไหลเก้านะครับแต่รอบเนี้ยผมว่าสัญจรต้องมีหนึ่งกับแปด แต่ว่าจะจับคู่กับตัวไหนจะออกตัวเก่าไหมจะออกหนึ่งสองไหมหรือจะออกแปดสามไหม อ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อน สำหรับวันอาทิตย์ <coughs> แล้วประจำวันอาทิตย์ครับ มันเข้าอยู่แล้ว เห็นไหมมันชนกันมันชนกันที่หนึ่ง แต่มันสัญจร เออมันสัญจรมันจะคู่กับตัวไหนเห็นไหมมันสัญมันมันชนกันที่หนึ่งเพราะว่ากำลังวันอาทิตย์มันมีหนึ่ง สี่แล้วก็แปดแล้วประจำวันวันอาทิตย์มันก็มีหนึ่งมีห้ามีแปดมีสองซึ่งสองสูตรเนี้ย มันเข้ามันชนกันที่หนึ่งกับแปดแล้ววันบวกกับวันเนี้ย เลขขนมไทยออกสองสองหนึ่งกับแปดสามเห็นไหมครับว่าเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้มากที่วันอาทิตย์สัญจรที่จังหวัด เชียงใหม่เลขจะมีหนึ่งแล้วก็มีแปดครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะคู่กับตัวไหน หรือไม่เก้าอาจจะไม่มาเลยก็ได้ แต่ถ้าหนึ่งมาก็ตามนี้นะครับหนึ่งห้าหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็แปดเก้า แต่อันนี้คือยังไม่ได้เจาะยังไม่นั่นนะเห็นไหมมันชนกันเห็นไหมครับเพราะว่ารอบเนี่ยมันออกสองสองหนึ่งเนี่ยเห็นไหมสองสองหนึ่ง สามแปดนะเห็นไหม เพราะเลขมันจะมาอยู่แล้วแล้วสัญจรน่ะคือตอนเนี้ย รอบเนี้ยเก้ามันไม่โผล่เห็นไหมครับเป็นไปได้ไหมว่าไอ้สัญจรออกวันอาทิตย์เนี่ยออกวันอาทิตย์รอบหน้าเนี่ยครับ สัญจรเชียงใหม่ของวันอาทิตย์รอบหน้าเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่ว่าแปดมันจะยังอยู่ เพราะนี่มันชนกันเห็นไหมครับนี่ มันชนกันนี่แล้วก็ เนี่ยหนึ่งมันก็ชนกันเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันไม่ได้วิเคราะห์ยากเลยถ้าคนวิเคราะห์ถ้าเกิดคนดูเป็นอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันชนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 หนึ่งเนี่ยเนี่ยแปดกับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันชนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะจับหนึ่งกับแปดให้มันมั่น จับหนึ่งกับแปดให้มันมั่น <coughs> อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ที่แปดจะมาต่อ แต่ว่าเขาจะคู่กับตัวไหน หรือจะออกตัวเก่าแปดสามมันเป็นไปได้หมด เดี๋ยวผมจะซื้อลอตเตอรี่ตัวเก่าแปดสามสามแปดเพราะว่ามันเคยเมื่อกี้ผมให้ดูสถิติไปแล้วนะมันเคยออกสามแปดแล้วมันเคยออกสามแปดมันรอบนั้นไงจำได้ไหมที่เราถูกสามตัวตรงอ่ะ มันออกบนอ่ะห้า แปดสาม แล้วพอไปสัญจรนครนายกอ่ะ ออกแปดสามล่างเออ นี่ นี่ เห็นไหมเนี่ย สามแปดแล้วก็แปดสามเนี่ยแล้ววันออกบ่อยด้วย เนี่ย เนี่ย คือตอนเนี้ยแม่แม่ไปทำกันบ้านเลยหนึ่งกับแปด จะคู่กับตัวไหน สัญจร <coughs> แต่ถ้าชนกันก็คือชนที่หนึ่งเก้ากับแปดเก้าครับ แล้วก็เป็นเลขสวยด้วยแล้วก็เป็นเลขมงคลด้วย เพราะว่าวันนี้ก็ออกเลขโลกวันวันนี้ก็ออกออกเลขพี่น้องครับเพราะว่า รอบที่แล้วออกสามสองวันนี้ออกเลขพี่น้องสองหนึ่ง ผมเขียนให้แล้วผมก็จะปิดไลฟ์แล้วใครดูก่อนไม่ได้เปรียบ จดจดแล้วอย่าลืมนะพรุ่งนี้ลอตเตอรี่เปิดขาย ในแอปเป๋าตัง ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเน้นไปรอบนี้ก็คือหนึ่งเก้า หนึ่งแปดไอ้พูดผิดหนึ่งเก้า ไม่ใช่มันจะมาหนึ่งแปดแล้วไอ้พูดผิดพูดผิดหลายรอบแล้ว <laughs> เออไม่แน่นะ อ่ะหนึ่งแปดด้วยก็ได้เนาะหนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดเก้าก่อนเน้นไป หนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งแปด แปดเจ็ด จบกิ้งแล้วก็หนึ่งศูนย์ เนี่ยให้เกือบหมดแล้ว <laughs> สัญจรเชียงใหม่ ถ้าเชื่อจัดแต่ถ้าไม่ชอบผ่าน แล้วผมมั่นใจด้วยว่าไม่หนึ่งก็แปดต้องมา ในกลุ่มนี้ยังในกลุ่มก็ยังไม่ได้นะเนี่ยในกลุ่มก็ยังไม่ได้นี่หน้าเพจได้ก่อนนะผมบอกเลย เนี่ยผมขึ้นให้แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด ไปพูดผิดหนึ่งแปดที่สมมติแม่นข้องใจกับหนึ่งแปดอีหลีบ่แม่นซึ่งมาหนึ่งแปดดิหนึ่งเก้าแปดเก้าหนึ่งแปดแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ถ้าอยากถ้าถ้าชอบ ก็คือ เลขที่มันชนก็คือเลขหนึ่งเก้ากับแปดเก้า ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะลบคลิปออกเพราะว่า ไม่ลบหรอก ผมว่าคือที่คือผมวิเคราะห์แล้วครับ คือผมคิดว่างวดเนี้ย มันอาจจะไม่มีเก้ามาก็ได้ เพราะว่าสัญจรน่ะ ผมไม่รู้ว่าสัญจรภาคเหนือมันออกประมาณไหนเพราะผมยังไม่ได้หาข้อมูลมาแต่ทำไมผมถึงให้เก้าดับเพราะว่ามันออกมาหลายรอบแล้วครับแต่ก็มันมาได้หมด แต่คือตอนเนี้ยผมเทไปที่หนึ่งกับแปด หนึ่งกับแปดครับมันจะจับคู่ตัวไหนอันนี้ผมไม่รู้ แต่ผมอยากให้ซื้อลอตเตอรี่ตัวเก่าน่ะแปดสาม แปดสามสามแปดเนี่ยมันออกเนี่ยเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหกรอบแล้วเป็นไปได้ไหมที่เก้าจะไม่มาแต่ว่าแปดจะมาแทนเพราะสัญจรน่ะแปดก็มาบ่อยแล้ววันเนี้ยเลขออกสามแปดไปแล้วแปดมันโผล่มา คิดง่ายๆครับวันนี้รัฐบาลออกสองสองหนึ่งแปดสองสองหนึ่งสามแปด แล้วเลขไอ้เลขสองเลขหนึ่งเลขแปดเลขสามเนี่ย ตัวไหนจะมาเลขสัญจรแล้วมันจะคู่กับตัวไหนแล้วสูตรที่ผมให้ไปเนี่ยผมว่ามันไม่พลาด สูตรที่ผมให้ไปกำลังวันของวันเสาร์มันจะมี หนึ่ง สี่แล้วก็แปดครับ หนึ่ง สี่แล้วก็แปด ส่วนเลข ประจำวันของวันอาทิตย์จะมี หนึ่ง ห้า แปดแล้วก็สอง นี่ แต่ถ้าชื่นผมก็ยังชอบอยู่นะสำหรับหนึ่งเก้ากับแปดเก้า เห็นไหมมันก็ชนกันมันชนกันที่หนึ่งกับแปด โอเคขอให้โชคดีนะครับ ใครดูย้อนหลังใครดูจบก็ จัดเลยนะครับเพราะผมปล่อยให้เลยนะครับใครเพราะว่าเราปล่อยก่อนเราได้เปรียบขอให้โชคดีเด้อ